ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่คลิปเปิดอุปกรณ์สวมใส่ Blader ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ในการ stream ของ CABAL M นะครับ ตัวนี้จะเป็น Blader ของเซิร์ฟทอรัสนะครับ ซึ่งเลขแดงยืนเมืองอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ ไม่รวม buff นะ โดยที่ค่า Attack นะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับ crit rate นะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ อันนี้ไม่มี buff แล้วนะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ crit damage อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ amp อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง นะครับ status หลักๆประมาณนี้นะครับ มี normal attack up นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พลังป้องกันนะครับ เลขฟ้ายืนเมืองเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะ Defense อยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ Defense Rate อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย Evasion อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ Damage Reduce หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ค่า Resist ตามนี้เลยนะครับ Resist เนี่ยผมอาจจะไม่ได้โฟกัสทุกค่านะ แต่เราๆประมาณนี้นะครับ ส่วนดูดเลือดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ limit อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ status นะครับเป็น Strength ห้าร้อยแปดสิบแปดบวกสิบสาม นะครับ Int หกสิบสี่บวกสิบสาม แล้วก็ Dex เจ็ดร้อยหกสิบสองบวกสิบสาม นะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ตัวละครนี้นะครับ หูนะครับ ใส่เป็นหูมังกรหนึ่งข้างนะครับ Defensive ดูดเลือด สี่สิบ นะครับ Chaos สิบ นะ อีกข้างหนึ่งเป็นหูแมวบวกเจ็ดนะครับ Chaos เก้า นะครับผม ส่วนคอก็เป็น Canadian บวกสิบแปด นะครับ กำไลนะครับผมเป็นกำไล cri นะครับ ไม่ใช่เจาะเกราะนะ เป็นกำไล cri ธรรมดานะครับสองข้างนะครับ ข้างหนึ่งเป็นอ่า cri เจ็ด Attack เก้า Amp สามนะครับ ส่วนอีกข้างเป็น cri เจ็ด Amp สี่นะครับ ส่วนหัวนะครับเป็นหัวซิกนะครับ craft rate นะครับ boost ตันแล้วก็ off rate เจาะสอง cri นะครับ เป็น Extreme หนึ่ง ดี วาย แปด นะครับ สร้อยนะครับผมเป็นสร้อยทองนะครับ amp หนึ่ง cri สิบนะครับ Chaos เก้า charm นะครับผมเป็น charm Emerald นะครับบวกหกมอไซค์เป็น blue นะครับบวกสิบแปดนะครับ craft amp นะครับเจาะสาม max cri นะครับ effector ประมาณนี้นะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับผมเป็นผ้าคลุมไดเฟมนะครับ fighter Chaos สิบนะครับ เข็มขัดนะครับบวกสิบแปด fighter charm ผสมนะครับขนนกบวกสิบแปดนะครับทั้งคู่เลยนะครับ ดาบนะครับเป็นดาบ Master Mithril นะครับบวกสิบแปดเจาะ amp หนึ่งข้างนะครับผม Extreme สอง ดี วาย แปด นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับผมเป็น Master Red Oz นะครับ เจาะ rate นะครับ Extreme หนึ่ง ดี วาย แปด นะครับ เสื้อเป็น Master เหมือนกันนะครับ บวกสิบหก นะครับ ออฟเป็นออฟเลือดนะ Extreme หนึ่ง ดี วาย สาม นะครับ มือนะครับเป็น Shadow ไทเทนะครับ craft amp นะครับสอง amp หนึ่ง max นะ เท้าเป็น Shadow ไทเทบวกยี่สิบ นะครับ craft amp เจาะสาม amp นะครับ แหวนนะครับตอนนี้นะครับใส่เป็นคิเลียนหนึ่งวงนะครับ แล้วก็แหวนคีบวกสองนะครับแหวน luck บวกสามแล้วก็แหวนคีบวกสี่นะครับ ซึ่งมี Chaos แปด กับ Chaos เก้า ด้วยนะครับ Costume นะครับผมใส่เป็น costume Attack เก้าสิบ นะครับ Amp สอง ส่วน costume อีกอันนึงนะครับ จะใส่เป็นอันนี้ costume มอไซค์นะ ใส่เป็น cri สิบสาม เจาะเกราะสิบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น cri สิบ Amp สี่นะครับ แล้วก็มีมีคิ้วอยู่ สอง ชิ้นนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มี crit damage สิบนะครับผม max rate สองนะ แล้วก็มี accuracy เจาะเกราะ attack นิดหน่อยนะครับ damage นิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ ทางด้านของ rune นะครับ ตัวนี้นะครับมี attack damage reduce crit damage ดูดเลือดนะครับ amp max cri dex int strength นะครับ เลือด defense ดูดเลือด per hit นะครับ defense rate accuracy แล้วก็ ปฏิเสธ accuracy นะครับ rune blend เป็น strike pay กับ trauma นะครับ ส่วน collection นะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับตัว f o s s i l นะครับ มันคือ ไอ ดี เดียวกันนะครับ collection ค่อนข้างเยอะนะตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ passive นะครับ passive เรียนเป็น defense นะครับผมขั้นหนึ่งนะครับ attack ขั้นหนึ่งแล้วก็ attack ขั้นสอง defense ขั้นสองหลบขั้นสองแล้วก็หลบขั้นหนึ่งนะครับ ไม่เรียนในส่วนของ passive เลือดนะ ตัวนี้ จริงๆ ในส่วนนี้นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ในช่วงแรกไม่ได้มีงบซื้ออาวุธ mithril แบบ master สามารถนะครับเลือกที่จะใส่อาวุธเลดออสนะครับที่เจาะมาแล้วแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ อาวุธขั้นเลดออสขั้นซิกนะครับอยู่ที่งบประมาณนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดในเซิร์ฟอยู่แล้วนะช่วงเวลานี้นะครับยังไงแบบ mithril พาราก็ดีกว่า แต่ว่าด้วย rate ราคานะครับถ้าลองเปรียบเทียบในตลาดหมายถึงว่าให้ไปลองดูนะครับว่างบเราเนี่ยไหวประมาณไหนนะครับดาบเลดออสเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะครับบวกสิบแปดที่แบบเจาะมาแล้วอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มันสามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงแม้กระทั่งในส่วนของหัวนะครับ ซึ่งหัวเนี่ยถ้าเรางบไม่เยอะนะครับ เราสามารถถอยลงมานะครับ ใส่เป็นหัวขั้นอารามิดก่อนก็ได้นะครับ คือเราสามารถใส่แบบพวกขั้นที่มันมี defense น้อยนะครับ แต่ว่าให้ damage เท่ากันแบบอารามิดก็ได้ แต่ว่าคุณต้องทำใจเรื่องพลังป้องกันกับเลือดนิดนึง อย่างที่บอกว่ามันสามารถใส่ได้ แต่คุณไม่สามารถใส่ในระยะยาวได้ก็คือใส่ได้แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งพอถึงช่วงหนึ่งที่เป็นลงดันใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้ว มันจะเหนื่อย มันจะเลือดน้อย defense น้อยนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกถ้าเรางบไม่เยอะแล้วเราต้องการ damage มาเร่งจบดันให้ไว ของพวกนี้สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลดออสนะครับ ดาบซิกนะครับ หัวอารามิดนะครับ แม้กระทั่งบอร์ดแดงเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่มอไซค์หรูๆนะครับ คุณใส่แค่บอร์ดแดงก็ได้นะครับ คุณสามารถลงได้แบบยันร้อยสามสิบห้าเขียว ยันร้อยเก้าสิบเลยนะครับ สบายๆ ถ้าคุณมีเลเวลมากพอนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งในการทำของนะสำหรับคนที่จะทำของตามมานะครับ แบบเป็นแนวทางแบบทำตามนะครับ มันขยับเป็นของชิ้นใหญ่มันยาก คอคุณอาจจะเริ่มจากบวกสิบก่อนก็ได้นะครับ Carnelian เนี่ยนะครับ เข็มขัดก็อาจจะบวกเจ็ดขนนกบวกเจ็ดบวกสิบนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็บวกสิบแต่ว่าในช่วงแรกบวกเจ็ดก่อนก็ได้นะครับ charm บวกสี่บวกห้านะครับได้หมดเลยขอโทษ charm อยู่นี่นะครับบวกสี่บวกห้าได้นะครับเอ่อ talisman บวกสี่บวกห้าได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบกระโดดข้ามขึ้นมาเป็นแบบขั้น top แต่ว่าถ้าอยากจะทำตามมาให้ทำเป็น step ไล่มาแบบนั้นนะครับ ส่วนกำไลนะครับแน่นอนคุณใส่กำไลเจาะเกราะนะครับ แต่ว่าถ้างบไม่เยอะนะครับในช่วงแรกเนี่ยคุณใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ คุณใส่เป็นกำไล max cri นะครับเอาค่า max critical rate แล้วก็ค่า crit damage จากกำไลพีทีอุก็ได้เหมือนกันเพราะตอนนี้ตัวนี้ก็ยังใส่อยู่ถูกไหมไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเจาะเกราะทุกครั้งเสมอไปอยู่ที่งบประมาณของเรา ส่วนแหวนนะครับ ก็พื้นฐานคือคุณต้องมีคินเลียนนะครับ แล้วก็ต้องมีในส่วนของไทเลนนะครับ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่แหวนบวกสี่นะครับ คุณใส่แบบแหวนบวกสองไม่ต้อง chaos ก็ได้นะครับ บางอย่างมันค่อยๆขยับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปได้ ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ อันนี้คือแนวทางของการทำของนะ สิ่งที่ไม่ต้องรีบเลยก็คือ costume นะครับ พวกการเจาะ option ใน costume เหล่านี้เนี่ย ไว้ทำในตอนท้ายๆที่คุณทำแบบพวกประดับชิ้นอื่นๆของชิ้นอื่นครบแล้วนะครับ การไล่ระดับความสำคัญไอเทมเนี่ยอยู่ที่งบประมาณ แล้วก็งบในระยะยาวและความต้องการเล่นในระยะยาวของคุณนะครับ ถ้าคุณปักหลักอาชีพใดอาชีพหนึ่งแล้วนะครับ คุณสามารถทำหัวให้มันก่อนที่ผมบอกว่าถ้างบมันเยอะเนี่ยคุณทำหัวเจาะ rate ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำอาวุธได้ แต่ว่าถ้าคุณแบบยังลังเลอยู่ว่า คุณอาจจะอยากเปลี่ยนอาชีพอีก ก็ทำประดับก่อน หูแวม เข็มขัดกำไลแหวนอะไรก็ได้นะขนนกอะไรก็ได้ที่คุณมีงบพอซื้อ แล้วก็ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ เรื่องการเลือกไอเทมอ่ะอยู่ที่งบประมาณที่คุณมีนะครับ อันเนี้ยสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าแนวทางองค์รวมประมาณนี้นะครับ เลือกการใช้ไอเทมประมาณนี้นะครับ น้อยกว่านี้ได้นะครับ ไม่ต้องสูงแบบเท่านี้ทุกชิ้นได้ แต่ต้องยอมรับว่ามันต้องเปลี่ยนในอนาคต แต่ถ้าคุณยังงบไม่ถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆฟาร์มได้นะครับ อันนี้ความคิดเห็นของผม ผมเชื่อว่าสามารถทำได้นะครับ อันนี้เสริมให้นิดนึงนะครับ ต้องเข้าใจว่าแบบเรื่องการใช้ไอเทมอ่ะมันไม่มีกฎตายตัวว่าต้องใช้ตามนั้นตามนี้เป๊ะๆนะครับ มันอย่างที่บอกครับว่ามันจะหมุนอยู่ตามปัจจัยหลักๆ คือความสนุกของเราแล้วก็งบประมาณ แล้วก็แนวทางการเล่นของเราประมาณ สาม ข้อเนี้ยคือเราเลือกใช้ไอเทมอะไรก็ได้ตราบใดก็ตามที่เราสามารถลงดันที่เราอยากลงไหว แล้วก็ภายใต้เวลาที่เรากำหนด ถ้าเราอยากให้มันไปไวกว่านั้น สมมติคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากลง ร้อยสามสิบห้า เขียวเนี่ยจริงๆเซตแบบคุณใส่เลดออสทั้งชิ้นทั้งทั้งตัวมันลงได้ประดับบวกเจ็ดทั้งตัวลงได้ แต่ทีเนี้ยปัญหาที่ตามมาคือคุณจะพอใจกับเวลา ที่คุณทำได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ฟาร์มเพิ่ม แล้วก็ขยับของ ค่อยๆขยับ ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆขยับ สนุกกับการอัพของอ่ะ สนุกกับการเล่น สนุกกับการเพิ่มไอเทมทีละชิ้น คุณตั้งเป้าอ่ะ ไอเทมทีละชิ้น แล้วคุณซื้อมันได้ด้วยแบบการฟาร์มอ่ะ คุณจะ happy กับการเล่นมากเลย เพราะแบบมันเหมือนเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตแล้วแบบเราทำได้กับการเล่นอ่ะ เราทำได้ เราทำได้ แล้วจะมีความสุขกับไอเทมทุกชิ้นที่เราซื้ออ่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าการซื้อไอเทมแบบครบเซตสำเร็จรูปไม่ดีนะ มันทำได้นะครับ แล้วก็คุณก็สามารถขยับไปฟาร์มดันที่สูงขึ้นได้ แต่ว่าในมุมมองของผู้เล่นใหม่ อย่างที่ผมบอกว่าผมอยากให้คุณค่อยๆตั้งเป้า ค่อยๆไปทีละ step ทีละ step นะครับ ได้เสมอนะครับ ถ้าตราบใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันมันเพียงพออ่ะ คุณก็นะค่อยๆอัพของชิ้นอื่นแล้วก็ได้ สมมติเนี่ยคุณรู้สึกว่าอาวุธเนี่ยคุณพอแล้ว คุณอยากทำประดับก่อน คุณก็ทำประดับก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากกระโดดอ่ะ คุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะลงทุนกับมันหรือเปล่านะครับ ซึ่งลงทุนกับมันเพื่อฟาร์มดันที่สูงขึ้นนะครับ แบบนั้นได้ไม่มีปัญหาเลย ถ้าคุณลงทุนกับมันแล้วคุณคุณเขาเรียกไงอ่ะ ต้องการจะหาเงินเป็นเงินบาทอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะแบบก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วว่าทุนเรามากพอแค่ไหนนะครับ อย่างที่บอกว่าแบบเราต้องเราต้องมองก่อนว่าเรามองเกมอะไว้ไว้ในแบบไหนนะครับ ถ้าเรามองเกมเพื่อความสนุกอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องแบบกระโดดไปใส่ของ top เซิร์ฟทุกชิ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบไปกระโดดใส่ของที่แบบมันมันเป็นของ end game อะเพราะผมผมเข้าใจว่าการใส่ของ end game อะมันมีข้อดีคือมันไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบ แต่ถ้าเรางบไม่ถึงหรือว่าเราไม่ได้วางเป้าไว้ยาวขนาดนั้นอะสุดท้ายไอเทมเราก็จะไม่ขยับ สมมติว่าคุณใส่ดาบ quest อยู่ ดาบที่เกมแจกอะบวกแปดแล้วคุณรอซื้อ Mithril Master เลย รอซื้อก้อนใหญ่ แต่แบบถ้าคุณตั้งเป้าไว้อย่างนั้น แล้วคุณงบไม่ถึงอะแล้วคุณไม่แล้วคุณฟาร์มแบบ คุณมีเงินคุณมีเงินพัน M อะแล้วคุณก็จะเก็บไปเรื่อยจนกว่าจะครบหมื่น M อะกว่าคุณจะได้ของชิ้นนั้นอะบางทีคุณคุณซื้อประดับหลายชิ้นเพื่อฟาร์มให้ได้เงินเยอะขึ้นได้แล้วอะนั่นแหละคือ point ในการเลือกฟาร์ม point ในการเลือกไอเทมนะครับ ให้มันสอดคล้องกับงบประมาณแล้วก็สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของเราอะถ้าเราแบบไม่ได้มีเวลามากพอในการแบบบ้าระห่ำลงวันละแปดเก้าสิบยี่สิบชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ค่อยๆขยับได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เล่นให้สนุกก็พอนะครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม เจอกัน